ต้องกดได้ค่าหัว
ไปถ่ายไว้แค่ตอนช่วงต้น
โอ้ยตอนนำเสนอดี
ไปอย่าฟังเราบอก ตัวนี้สวยนะ
อาจารย์เปล่าหนูถ่าย เอาเร็วข้างไหนข้างทางนี้ทางนี้ มันแสงมันได้ไหมส่วนกันทางนี้
ได้
โอเค เอาเอ็นตาย
แปด
เอา
ลูกเลยเหรอ
พูดเลย
เรื่องมันเป็นมาไงเล่าให้พี่ฟังหน่อยได้ไหม
บอ ไทยอีสานครับ
บ่แม่นปะ
สิรูปเขียวไทยอีสานครับเนี่ย
ถนัดอันไหน
ได้เบิร์ดครับ
เออโอเคจังสิโซกามาหอดตรงนี้ปุ๊บ
เข้าศูนย์เลย เข้าศูนย์เลย
เป็นอาจารย์ เสียหายอย่างนี้
ไม่มีปัญหาหรอก ตั้งแต่ที่เป็นยิน
สอง หนึ่ง
ให้เลยให้มากพี่ร้องได้ร้องได้เลย คุยน้ำ นี่คือมูเขาอย่างสี่
เอาไหม
ก็ได้ตอนนี้เขามาแล้วตอนน้องเอามือปิด
พี่ผมเอ้ยใช่อาจารย์ครับผมสะบัดขาขึ้นนี่เป็นไรไหมครับ
ยังคิดยังคิด
เรื่องราวที่ใครพูดกัน มันไม่เหมือนที่ฉันได้ยิน เธอเป็นใคร เป็นแบบไหน ไม่รู้ เลย ราวกับเธอถึงดีมากมาย แต่ก็กลายว่าไม่ใช่เลย
ถ้าได้ยินเสียงพี่นับ5 6 7 8แล้วก็ค่อยๆเดินมาเด้อแต่ว่าไม่ต้องเดินเร็วนะ เดินเล่นกันมาปกตินะ รับทราบและตอบด้วย
เอาตั้งแต่ท่อนไหนครับ
ติดตบกระบาดเปียกได้แบบ
ความสัมพันธ์จากเพื่อนพัฒนามาเป็นแฟน
เอาหรือยัง
เอาเลย
ต่อจากเมื่อกี้เลยดิ
มันเลิกกันได้นะแต่ถ้าเป็นเพื่อนกันมันเลิกกันไม่ได้
เอาไหมหมูมึงขำ
ลงลงลง
สู้ซื้อไป ไปย่างมาไหม
วันนี้พวกเราจะนำเสนอเกี่ยวกับสินค้าบริการและบริโภคของเรานะครับนั่นก็คือ Electric Ice หรือแข็งใสไฟฟ้านะครับ ผลิตของเรา ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ มีการตลาดที่น่าสนใจมากครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายสู่ฟังนะครับ เรื่องการโฆษณาของเราครับจะโฆษณาลงทางโซเชียลและเฟซบุ๊กนะครับ ทางโซเชียล
เดี๋ยวนี้มันจะภาษาเขาไม่อาย
โอเคไม่มี
ไปไปเราก็ต้องมีคนไทย
ไปเห็นงาน ที่จริงมันเป็นกองรับบริจาค
มันพิมพ์ผิด อันนี้เป็นของรุ่นพี่ที่เขาบริจาคไป5 บาท10 บาท1 บาท จริงๆมันเป็นกองรับบริจาค ของศูนย์เพื่อนใจ